เรียบร้อยแล้วครับผมกับ โคกหนองนาโมเดลหนึ่งไร่ครับบ้านหนองขอนครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับการทำการย้ายครับไปแปลงใหม่ของพวกเราครับที่ ตำบลกันทรารมครับผมเนาะเนี่ยฮะ ตำบลเดียวกันนะครับขออภัยแต่ว่าเปลี่ยนชื่อบ้านครับเป็นบ้านกันทรารมเหมือนกันเนี้ยอันนี้บ้านหนองขอนครับ โคกหนองนาโมเดลแปลงนี้ครับพวกเราจัดการที่หนึ่ง หนึ่งวันเต็มฮะ จบเรียบร้อยครับเนี่ย เจ้าสุรัตน์ค้าข้าวเบอร์สามสามโดยเป๋สุรินทร์ครับเทียบรอแล้วเนาะ นี่ก็ พอเลี้ยวของเราก็ เดินรถออกไปที่จะไปขึ้นเทรลเลอร์ครับเพื่อที่จะทำการย้ายครับเมื่อกี้ย้ายเจ้าคูโบต้ายูห้าห้าของ อาจารย์เป๋เรียบร้อยแล้ว อ้าว มามาดูฝีมือเป๋สุรินทร์ว่าจะถอยตรงหรือเปล่าครับมาดูกัน ว้าไม่ฮะ เทคนิคการขึ้นของพวกเราครับของพอเหลียวเราว่า ฝีมือพอเหลียวแล้วก็เป๋สุรินทร์จะ ผสมผสานกันได้หรือเปล่าครับนี่ฮะ โอ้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  โอ้ เรียบร้อยครับผม มา พวกเราย้ายครับ ขุดวันเดียวย้ายครับขุดวันเดียวย้ายครับไว้ย้ายมาแต่ย้ายมาเมื่อวานครับช่วงบ่ายครับ อ่าขุดได้นิดหน่อยก็ ย้ายครับอยู่ที่ละคืนครับหนึ่งไร่พวกเราทำงานแค่คืนเดียวเนาะ อ่าโดยผสมผสานแล้วหนึ่งวันครับ ประมาณหนึ่งวันก็จบครับผมกับการ ทำการโคกหนองนาโมเดลของเราครับ อ๋อ อ๋อ ว้าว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 ลูกพี่ว้าวว้าว อ่า ยอดครับใจร่มร่มครับ เหลียวบุรีรัมย์ครับเป๋สุรินทร์ฮะวันนี้ อ่ะ มามาเดินไปเลย ไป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  ไปไปไป อีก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  ไอชิดได้ไหม มามามา ว้าวสุดยอดครับ เย็นครับนิ่งครับนิ่งเหมือนสายน้ำครับนิ่งจิ๊บเลยครับ โอ้โหฮะดังละเอียดเลยฮะ เจ้าสุรัตน์ข้าวเบอร์สามสิบสามครับ control โดยเป๋ยกมือหน่อย นี่ฮะเป๋สุรินทร์อ่าสุดยอดครับ มือ control รถของพวกเราเนาะ เอาพี่อัพไปเลยวะ พี่อัพอยู่ไปเลย อ๋อ อาจารย์เป๋จะไปขับปิกอัพครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผอ.เหลียวของเราครับเนาะผอ.เหลียวไปทำหน้าที่ครับเจ้าสารคาข้าวเบอร์สามสามครับ ทีมงานพวกเราครับ สามารถที่จะขับรถเทรลเลอร์ได้เองเนาะขับแมคโครได้เทรลเลอร์ย้ายได้ครับนี่ฮะไม่ใครมีใครมีปัญหาครับเนาะ ถือว่าพวกเราทีมงานมืออาชีพแล้วครับเนาะนี่ฮะ ทีมงานมืออาชีพแล้วทำงานไม่มีอิดออดแล้วครับผม อ่าขออภัยครับผมขออภัย
มันใจอนุโจเลยนะ
ว่าไม่เลยเนาะเออปรับตุกใหม่ มาพวกเรา เดินทางกันต่อครับ กับผอ.เหลียวครับวันนี้ มาขึ้นรถครับไปด้วยกัน เดินทางไป ที่แปลงใหม่ของพวกเราครับผมแปลงบ้านกันทรารมครับเนี่ยฮะ control เจ้า อ่าสุนัขข้าวเบอร์สามสามโดยพอเหลียวครับเนาะ มา อ่า ย้ายแล้วครับผมเมื่อวานก็ย้ายมาถึงประมาณช่วงเที่ยงนี้ฮะ เราย้ายจากบ้านสวนใหม่ครับมาที่แปลงนี้ฮะ เราก็ขุดประมาณครึ่งวันครับขุดครึ่งวันเนาะแล้วก็วันนี้ เราขุดครึ่งวันครับผม ก็จบที่หนึ่งไร่ครับ โครงการพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ ไปกันต่อครับลุยกันต่อกับทีมงานพวกเราครับ สู้กันต่อครับ เส้นทางของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเนาะ ที่จริงแล้วพวกเราเคลื่อนย้ายบ่อยมากครับเพราะว่าแปลงหนึ่งไร่นี่ พวกเราทำการแค่วันเดียวครับเนาะ ฝีมือ พวกเราถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าพวกเราผ่านประสบการณ์การทำงานโคกหนองนามา หลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายพื้นที่เนาะ ก็ได้อ่านแบบออกทำงานง่ายขึ้นครับเนาะแล้วก็ฝีมือคนขับก็ถือว่า ผ่านครับเนาะถือว่าผ่านพวกเราก็เลย ไม่มีปัญหาเรื่องของการทำงานครับ ประสบการณ์แล้วก็การ control แล้วก็เครื่องจักรที่ทันสมัยแล้วก็ใหญ่ นะแล้วก็ สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างรวดเร็วเนาะไม่มีการยึกยึกยักยักก็แล้วก็คนขับก็นิสัยใจคอโอเคฮะแล้วก็ พวกเราไม่ต้องมีว่าเข้าสองโมงเลิกห้าโมงครับเนาะอ่าจัดเวลาไหนก็เอาไปเลยไม่มีปัญหาครับ บางทีมันมีธุระกันบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะ บางทีน้องๆตื่นมาตีห้ามีอะไรทำว่างั้น ตื่นมาใส่ตั้งแต่ตีห้าก็มีนะฮะทีมงานพวกเราทำงานกันไม่มีอิดออดครับถือว่าน้องๆทุกคนในทีมงานของเรามี ศักยภาพมากมายในการทำงานเนาะ ขับแล้วย้ายเองฮะ ย้ายกันเองครับพวกเราย้ายกันเองเลยเนาะขับเองย้ายเอง ตรงนี้เป็นบ้าน น้องคอนครับเนาะคอนครับ ด้านหลังของเราก็ เบสุรินครับเนาะ เดินตามมาด้วยเบสุรินกับพวกเรา ไปถึงน่าจะได้เทสดูก่อนครับว่ารูปแบบมันเป็นยังไงครับก็ให้น้องเทสดูก่อนครับก็ได้ จัดเตรียมบอกเรื่องของรูปแบบของบ่อเสร็จก็น่าจะ ได้ขุดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ายมากแล้ว ไม่ต้องรีบเร่งมากมายครับพรุ่งนี้ถ้าเรา จัดการบ่อ ผมว่าแปลงนั้นน่าจะจบพรุ่งนี้ฮะน่าจะจบครับแปลงที่เราจะไปนะหนึ่งไร่ครับ บ้าน กันทรารมครับน่าจะจบครับ นะ การโยกย้ายสำคัญครับเนาะแล้วก็เรื่องของการ control รถ เทรลเลอร์นี่ถ้าคนขับไม่ขู่คนขับรถขุดเราขับเป็นนี่ก็ยิ่งกว่าสบายพวกเราเนาะ ขึ้นเวลาไหนลงเวลาไหนก็ได้เพราะว่าพวกเรามีรถ เคลื่อนย้ายเองนะฮะ จริงๆแล้วการเคลื่อนย้ายรถขนาดสองร้อยครับต้องใช้รถ ขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายกันเนาะสิบสองล้อครับถึงจะเคลื่อนย้ายแล้วก็รถเทรลเลอร์ขนาดยาวๆนะที่จะสิบสามคานหลังแต่ว่า พวกเราก็ใช้คันนี้สวัสดิ์เก้าเบอร์สามสิบสามครับ ค่อยๆขับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเราย้ายไม่ไกลเนาะ เราย้ายแค่ใกล้เคียงอย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ใกล้เคียงก็ทำให้เรา สามารถที่จะ คล่องตัวนะมันเป็นว่าคล่องตัวเข้าซอกเข้าซอยมันก็สะดวกสบายครับนะข้อดีก็มีข้อเสียก็มีฮะ ความสะดวกสบาย กับการเข้ามุมแคบๆเนาะแล้วก็วิ่งไม่ไกลมากก็ไม่เท่าไหร่ฮะ ถ้าแบกน้ำหนักขนาดนี้แล้ววิ่งไกลเนี่ยโหยากครับอันนี้เราวิ่งแค่ไกลๆครับวิ่งแค่ไกลๆวิ่งแค่รัศมี ยี่สิบถึงสามสิบ โลไม่มีปัญหาครับ เจ้าสลักคาเบอร์สามสิบสามครับนีโน่ เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยครับเนาะ ส่งพลังเหลือๆครับผม แล้วก็ มาคุยกันแล้วก็ ขับรถตามรถเทรลเลอร์ของพวกเรานะรถย้ายของพวกเราครับ ให้ดูกันยาวๆครับเนาะคุยกันไปเล่นๆครับ เส้นทางนักสู้ของพวกเราครับเส้นทางทำงานกลางแดดทำงานในทุ่งนาทำงานในสถานที่ที่ ไม่มีความสะดวกครับผมมีแต่เรื่องของปัญหาและอุปสรรคครับเนาะ การขุดดินขุดโคกหนองนานี่หรือว่าการเคลื่อนย้ายเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆครับเนาะการย้ายรถการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรนี่ผมว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยกันเนาะ นะ ต้องมีทีมงานที่ต้องช่วยกันเนาะ ช่วงนี้เจ้าอาจารย์เจตครับหรือว่า เอส เค สอง เอส เอ็ม ครับพวกเราทำการอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับทำงานอยู่ที่นู่นฮะก็เลยว่า ไม่ได้ มาทำโคกหนองนาแถวนี้ให้ทำอยู่ฝั่งสุรินทร์ก่อนครับ น่าจะอีกสักสองสามวันก็น่าจะได้ย้ายกลับมาครับเพื่อที่จะมาทำการโคกหนองนาโมเดลของพวกเรา อยู่ที่กระสังครับให้จบๆไปครับเนาะ มีอีกสิบกว่าแปลงครับที่จะได้ได้ทำครับแล้วก็มีงานของอบต อบตในพื้นที่ทำงานอบตทำงาน ถนนดินงานขุดคลองขุดหนองนะเนาะยังมีรอพวกเราอยู่ครับ ให้ดูเส้นทางการย้ายของพวกเราเนาะ แหล่งที่เราจะไปก็ไม่ไกลกันมากครับเนาะข้ามแค่หมู่บ้านเดียวครับเนาะ พื้นที่ก็ไม่ได้ห่างไกลครับแต่ว่าถนนก็ช่วงนี้จะดีหน่อยครับอีกถัดไปหนึ่งก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อครับเนาะ อันตรายครับเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ขับใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับผม เพื่อความปลอดภัยครับ โอ้ โอ้ เส้นทางหลุมเยอะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาชมแล้วก็ขออนุญาตครับเนาะกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราครับเนาะกดติดตามพวกเราให้ เป็นกำลังใจกับช่อง YouTube น้อยๆนะจะ พยายามทำคลิปแล้วก็อยากทำคลิปเพื่อนำเสนอการขุดโคกหนองนาโมเดลของพวกเราครับแต่ท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องโคกหนองนาโมเดลแล้วก็หารถขุดที่มีคุณภาพหารถขุดที่ราคาถูก หารถขุดที่ไม่ได้แพงโอเวอร์จนความเป็นจริงเนาะ จริงๆแล้วการทำโคกหนองนาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะมันขึ้นอยู่กับศิลปะในการทำงาน ถ้าคนทำเป็นก็ไม่มีปัญหาเหมือนช่างสัก บนเรือนร่างนะครับผมเนาะ พวกเรามองเห็นก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเขามีฝีมือจินตนาการก็เหมือนตอนที่เราขุดโคกหนองนาครับพวกเรามีความสามารถมี เรื่องพรสวรรค์ในการออกแบบครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานศิษย์รัฐบุรีรัมย์ครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ